น้ำน้อยเดียว
เออ เดี๋ยวตักน้ำหม้อใส่ก็ได้ แต่ว่า แต่สิว่าคือบ่ให้มันน้ำลอยได้ เฮ็ดเทาบ่ให้มัน น้ำลอย น้ำลอยมันบ่แซ่บ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวชายผู้เก่าผู้เดิมพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูลาบเทาพี่น้อง เทามาแต่บ้านกอกดอนไซพุ้นแหละเนาะ พี่น้องฝากมาให้เนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้มาจวดนำกันพี่น้อง บ่าวชายกินผู้เดียวได้มื้อนี้เลย โอ้ เทา เทาพี่น้องเด้อ ชิมเบิ่งก่อนนะ ผักกินหุยพี่น้อง มีแต่ผักกระถินกับผักแพว เสื่องอยู่ลุ่มเด้ เทามันเกิดขึ้นนำหนองพี่น้อง ใส่หัวหอย ใส่หมากดินไม้ ใส่บักถั่วเข้าไปหลายอย่างหลายแนว แซ่บๆ พี่น้อง ป่นปลาค่อกับกะปูใส่ ไผบ่เคยกินลองหามาลองเด้อพี่น้องเนาะ โอเค เทามันเกิดขึ้นตามหนอง หนองน้ำเนาะ จะได้กินแต่ยามนี้เด้อพี่น้อง ยามฝนนี่ มียามฝนก็บ่ได้กิน
Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot,
คักๆๆ พี่น้องเอ้ย
Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop off fast.
กินสิแล้วมื้อนี้
Cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give
มื้ออื่นเขาก็กินคือกัน แต่เขาบ่มานั่งกินนำเนาะ บ่อยากเข้ากล้องนำ บ่าวชาย เพิ่นอาย แซบคักพี่น้อง บรรยากาศทางหลัง หนานผักบัว ยำคือหัวหอย กึบๆ สุดยอด ใบผักแพวเข้ากันอยู่ ในผักกระถินกับผักแพวเสื่องอยู่กองพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกดีขนาด โอ้ เช้าตกแฮงแฮง นี่หาก็ห้วย เลยมานั่งกินกลางแจ้งเลยพี่น้อง นั่งกินกลางแดด ฝนตกดีช่วงนี้ ตอนหมากดินไหม้ ตอนหมากถั่ว โอ้ เข้ากันคัก แซ่บๆ สิงไคกะใส่พี่น้อง สีสันในกล้องอาจสิบ่ชัดปานใดเนาะ เพราะว่ากล้องเฮาก็กล้องธรรมดา กล้องโทรศัพท์ ครึ้ม ฝนครึ้ม แดดคราวหนึ่งครึ้ม ตกคราวหนึ่งหยุดอยู่ ไปไสก็ยาก ฝนตก เทา ถ้าบ่อนอื่นเพิ่นอาจสิเอิ้นอันนั้นสาหร่ายนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอิ้นเทา ไผบ่เคยกินก็ไปหาไปลองมากินเนาะ แซ่บ ຖ້າມີກົບ ປົ່ນກົບໃສ່ ສຸດຍອດ ຈະເຂົ້າກັນ. ໃສ່ປົ່ນປາຄໍ່ກັບກະປູ ບໍ່ມີກົບ. ກິນບໍ່ຕ້ອງສົນກັບເຂົ້າເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຊາຍບໍ່ມັກກິນກັບເຂົ້າ ມັກກິນແບບນີ້. ຊິເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸດຍອດ. ກິນຍາມທ່ຽງນະ ປະມານບ່າຍໂມງ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ແດດເນາະ ຄຶ້ມຝົນດ້ວຍ. ເຍາະຖ້ວຍໃສ່ເລີຍບັດນີ້. ແກງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເບິດຄາບພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ແຊບອີ່ຫຼີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຊາຍຂໍຝາກໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນ EP ຕໍ່ໄປວ່າບ່າວຊາຍຊິກິນຫຍັງ ຫຼືວ່າເຮັດຫຍັງ ກົດຕິດຕາມໄວ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຊາຍແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ ແລະບ່າວຊາຍກໍຊິເຮັດຄລິບອອກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຢູ່ເລື້ອຍໆແຫຼະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ.